สปอยด่วนมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด พลังเทพนิกะถูกปลุกขึ้นอีกรูปแบบ อีกทั้งพลังในตำนานนั้นได้กลับมาอีกแล้วว่าฉันนั้นอยู่ที่นี่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับซึ่งเชื่อได้เลยนะครับว่าทุกคนนั้นก็เฝ้ารอแหละครับว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับจะเดือดสมการรอคอยหรือเปล่า เพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ และไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นั้นจะชื่อตอนว่าฉันว่างนะครับหรือว่า I'm Free นั่นเองนะครับโดยเหตุการณ์นั้นถูกเริ่มต้นนะครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับโดยหุ่นยนต์ยักษ์โบราณนั้นนะครับจมลงสู่ใต้ท้องทะเลหลังจากที่นะครับเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นทำการโจมตีไปและหลังจากที่สัญญาณที่ดรเวก้าพังพูดนั้นนะครับได้กระจายไปทั่วโลกแล้วก็ถูกดับไปใช่ไหมเราก็จะได้เห็น react นะครับต่อเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับของคนทั้งโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลีโอหรือแม้กระทั่งรีเบคก้าจึงทำให้นะครับเมื่อภารกิจแรกของเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นสำเร็จนะครับสามารถทำลายนะครับหุ่นยนต์นะครับที่กำลังกระจายข่าวนะครับของเวก้าพังได้พวกห้าผู้เฒ่านั้นนะครับจึงเบนเป้านะครับไปที่แอตลาสและก็ลิลิธนะครับพวกของเวก้าพังนะครับซึ่งพวกเขานั้นก็รีบมุ่งตรงไปนะครับเพื่อต้องการจับตัวนะครับแอตลาสกับลิลิธเอาไว้นะครับซึ่งถ้าให้ผมเดานะอาจจะจับเอาไว้เนี่ยเพื่อต้องการใช้งานต่ออา feel แบบนั้นนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักเนี่ยมันต้องการฆ่าเวก้าพังตัวจริงใช่ไหมส่วนไอตัวเสริมนั้นนะครับมีความฉลาดอยู่ถ้าจะเอาไปใช้งานต่อได้ ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่น่าจะพอเหมาะพอเจาะเหมือนกัน และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่หนึ่งในห้าผู้เฒ่าอย่างเซนต์มาคัชมาร์ตนะครับได้โจมตีเรือของเอลบาร์เหล่าคนยักษ์นั้นนะครับพยายามดิ้นรนสุดชีวิตนะครับเพื่อปกป้องการโจมตีนะครับของผู้เฒ่านะครับอย่างเซนต์มาคัชมาร์ตซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีนั้นรุนแรงแน่นอนเนาะเพราะว่าเคยนะครับทำลาย barrier นะครับฟอร์เทียโดมแตกมาแล้ว ซึ่งทำให้เรือของเอลบาร์นั้นนะครับถ้าถูกโจมตีจริงๆเนี่ยสุ่มเสี่ยงแตกมากเลย และในช่วงท้ายตอนนะครับเราจะเห็นจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับซึ่งก็น่าจะขึ้นเรือนะครับของคนยักษ์เอลบาร์ไปนั่นแหละ เธอนั้นนะครับจึงใช้จังหวะนี้นะครับในการใช้พลังของเธอเพื่อปกป้องเรือนะครับโดยเธอนั้นได้แปลงร่างนะครับเป็นร่างนิกะเต็มรูปแบบนะครับในเวอร์ชั่นของเธอนะครับก็มีต้นแบบของลูฟี่แล้วใช่ไหมในเมื่อนะครับเห็นอันนั้นแบบเต็มๆแล้วก็สามารถเต็มรูปแบบได้นะครับเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะเป็นยังไง และเมื่อหลังจากนั้นเองนะหุ่นยนต์ยักษ์สัมผัสได้นะครับถึงนิกะนะครับจึงทำให้หุ่นยนต์ยักษ์นะครับอุทานเลยแหละครับว่ามันอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าไอ้พลังนิกะของจิลลี่บอนนี่นั้นเป็นเชื้อเพลิงเหรอในการปลุกนะครับหุ่นยนต์ยักษ์ได้นะครับหรือว่าอะไรกันแน่เราก็ต้องไปรอดูตัวเต็มอีกที เพราะว่านะครับโอ้โหถ้าตามหลักแล้วมันก็ต้องเป็นลูฟี่ใช่ไหมแต่นะครับไอ้พลังเซินเจิ้นเนี่ยของจิวเวลรี่บอนนี่ถ้าสามารถทำได้แบบนั้นจริงๆนะครับก็คงเป็นอะไรที่มันสุดยอดเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าก็รอดูนะครับสปอยเต็มๆอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับให้พวกเรานั้นได้รับรู้เท่านั้น เชื่อว่าในตอนนี้คงมีการต่อสู้กันแบบเดือดๆแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มหนีแล้วไงและอีกฝั่งหนึ่งฮาบูเท่านั้นก็กำลังโจมตีนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสปอยด่วนนะครับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห หนึ่งร้อยสิบแปด ทั้งหมดนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบเนาะและเหมือนเดิมนะครับเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็มีถามตอบท้ายคลิปนะครับเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเราว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับว่ามีคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจบ้างก็ random มาในการพูดคุยกันโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีความคิดเห็นไหนที่น่าสนใจหรือจะเป็นความคิดเห็นของคุณบ้างหรือไม่เริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของ user แอล วี สี่ อาร์ เอช Smoker ยังมีบทอยู่เหรอ เรียกได้ว่าตัวละครระเหี่ยใจนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับตัวเนี้ยมีบทแน่นอนนะครับแต่นะครับจะไปคาดหวังว่าจะตัวโหดตัวตึงนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่ามีบทบาทนะครับและผมเชื่อว่าจะเป็นบทบาทนะครับจนถึงช่วงท้ายๆของวันพีซเลยด้วยซ้ำแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณเกมมิวน้ำยังไม่ท่วมโลกสิ่งที่โรเจอร์เจอเลยยังใช้ไม่ได้หรือเปล่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องนั้นมันก็มีการบอกไว้แหละครับว่าสิ่งหนึ่งที่โรเจอร์นั้นรอนะครับก็คือโรเจอร์นั้นได้ไปดูดวงนะครับกับมาดามเชอรี่แล้วก็มาดามเชอรี่บอกแหละครับว่าต้องรอนะครับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกเนี่ยเกิดก่อนนะครับก็คือหมายถึงเจ้าหญิงชิราโฮชิอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขละกันนะครับที่ทำไมการโรเจอร์ถึงบอกแล้วครับว่ายุคสมัยของเขานั้นทำไม่ได้ส่วนจะมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมมาหรือเปล่านั้นอันนี้ก็ต้องเฝ้ารอดูในอนาคตอีกทีนึงแล้วก็ไปต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณไทม์ทราเวลนาซูจูโร่คือพ่อโซโลแบบ peak ๆอ่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่านะครับถ้าตามหลักในตอนนี้ไม่สามารถเป็นไปได้นะเป็นเพราะว่าเขาได้มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าพ่อแม่ของโซโลคือใครซึ่งนะครับถ้าแบบว่ายังไม่มีเหตุการณ์ในการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็คงจะมีโอกาสนะครับแต่เมื่อเปิดเผยยืนยันขนาดนี้ผมว่าอาจารย์แกนั้นก็คงมั่นใจแล้วแหละครับว่าเออต้องการให้โซโลนั้นเป็นลูกหลานนะครับคนธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่นะครับมีเชื้อสายนะครับมาจากนะครับซามูไรในตำนานนะแล้วก็ไปต่อที่ความคิดออกไปนะครับของ user อี แอล แปด ไอ อี กักประกาศไว้เพราะยังคิดบทไม่ทันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นแบบไหนคนถึงว้าวฮ่าฮ่าอันนี้ผมต้องขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าโครงเรื่องหลักๆของวันพีซเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบนั้นนะครับอาจารย์โอดาเนี่ยได้วางไว้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยจึงทำให้นะครับไอประเด็นที่ว่าเนี่ยเพิ่งมาคิดด้นสดเนี่ยไม่มีทางแน่นอนแต่ถ้าเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนั้นอันนั้นไม่แปลกนะครับว่าเออมันก็ต้องมีการเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดนะครับไอเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเข้าใกล้สู่ช่วงสุดท้ายของวันพีซแล้วนะครับอีกไม่นานแล้วแหละครับมันก็คงมีการเปิดเผยอย่างแน่นอนแล้วก็ไปต่อที่ความคิดออกไปนะครับของคุณ เจ พี เค นามิบอกไม่ห่วงเรื่องต่อสู้แต่ห่วงเรื่องที่ตามมาลงแน่นอนอันนี้แน่นอนนะครับยังไงยังไงนะครับนามิก็ต้องห่วงนะครับจึงทำให้นะครับการที่มีจินเบย์อยู่ด้วยในตอนนี้ก็น่าจะรู้สึกนะครับสบายใจได้นิดนึงแหละครับว่าจินเบย์นั้นน่าจะลากคอโซโลนั้นกลับมาเข้าเรือซันนี่ให้ได้แล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นออกไปนะครับของคุณตีสองสามห้าแปดโซโลจะสูญเสียดาบของคุอินะไปครับหรือซังไดคิเทสึหรือเอ็นมากันหมายถึงว่าอนาคตถ้าโซโลจะสูญเสียดาบจะสูญเสียดาบอันไหนไปใช่ไหมอ่ะถ้าดูจากรูปการแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างดาบวาโดอิจิมอนยีนั้นอันนี้ผมว่าโอกาสแทบไม่มีเลยนะครับที่จะเสียไปนะครับเพราะว่าเป็นดาบที่ต้องไปตามฝันกับโซโล ส่วนดาบเอ็นมานั้นเพิ่งได้มานะครับอันนี้ก็โอกาสแทบไม่มีด้วยซ้ำนะครับว่าจะสูญเสียไปถ้าจะเสียเนี่ยก็คงจะเป็นดาบคิเทสึของตัวเองไปนั่นแหละแต่อาจจะเป็นการเสียไปเพื่ออัปเกรดดาบใหม่นะครับเป็นสายคิเทสึที่มันเหนือกว่านะครับน่าจะเป็นในรูปแบบนั้นมากกว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเราไปนะครับของ user ไอ ยู แปด เค วาย ดูตั้งแต่ สิบเอ็ด ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด หมายถึงอายุใช่ไหมแหละครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงละกันนะครับอยู่ให้อายุเยอะๆไปเลยนะครับเพราะเรานั้นก็ไม่รู้เลยแหละครับว่าวันพีซนั้นจะจบนะครับตอนไหนกันแล้วก็ไปต่อที่ความคิดต่อไปนะครับมัวแต่ติดเล่นถ่ายทอดสดทั่วโลกพูดอ้อมไปอ้อมมาประเด็นสำคัญแค่ไม่กี่คำก็โอเคนะครับอันนี้ก็ไม่สามารถเถียงได้นะครับจริงๆเนี่ยรีบบอกหลายๆเรื่องนะครับที่มันเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น step ละกันนะครับการลุ้นของการ์ตูนนะครับซึ่งอาจจะขัดใจบางคนหรือแม้กระทั่งผมเองแต่พวกเรานั้นนะครับก็ต้องทำใจในประเด็นนี้นะครับเพราะเราก็รู้อยู่ต้องรู้อยู่แล้วแหละครับว่ามันต้องเป็นแบบนี้นั่นแหละแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเราไปนะครับของคุณปราโมทราชานรกคนใหม่ปะทะผีมาบ้อง แหม่ตั้งฉายานะครับได้แบบอุ้ยแต่เล็กได้ว่านะครับก็เข้ากันดีนะเพราะว่าหน้าตาเฮียแกนั้นนะครับก็เป็นไปตามนะครับฉายาที่คุณตั้งให้เลยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับแล้วก็ถามตอบท้ายคลิปนะครับก็ทุกคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเนื้อเรื่องเป็นยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับแม้ก็อาจจะตื่นเต้นเนาะสำหรับตอนนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ